ช่วงนี้ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ นับถอยหลังไม่ถึงเดือนแล้วนะคะ ที่ประชาชนจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันใหญ่ก็คือ สิบสี่ พฤษภาคม แต่ถ้าใครไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ เจ็ด พฤษภาคม
อา
ยิ่งใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะพร้อมหรือยัง
อืม
เอ
เออ ตอนนี้มีในใจหรือยังครับว่าเดี๋ยวจะไปเลือกใคร
อ
แล้วรู้หรือยังว่าบัตรใบไหนสีอะไร คือเลือกคนหรือเลือกพรรคเออ
เอ อนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ สีเขียวคือเลือกพรรค
อา
สีม่วงคือเลือกสสเขตอ่านะคะ
อืม
เราอยากจะได้ใครในพื้นที่เราสีม่วง สีเขียวเอาไว้เลือกพรรคที่เรารักนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เพราะฉะนั้นทางกกตเองเขาก็จัดกิจกรรมเรียกว่าเป็นการ kick off เลือกตั้งสสหกหก เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์กันให้มากที่สุดค่ะ ตั้งเป้าหมายครั้งนี้เอาไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเยอะนะเออ
เยอะนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้เขาก็ตั้งไป นอกจากเป้าที่จะให้คนออกไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ก็อยากจะให้การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม
ครับ
และชอบด้วยกฎหมายค่ะ ทางกกต ประธานประธานกกต นะคะ นายอิทธิพรบุญประคอง พร้อมด้วยปลัดกระทรวงจากทั้ง หก หน่วยงานค่ะ ร่วมเปิดกิจกรรม Kick Off ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์เพื่อเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะ ซึ่งสำนักงานกกต.ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ส่งเสริมให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และทุกภาคส่วนมีความพร้อมในการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง และความพร้อมที่จะออกไปใช้สิทธิ์ตั้งเป้าหมายไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประธานกกต.มั่นใจในความพร้อมจากการเลือกตั้งนะคะ ว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะทำได้ถูกต้องโปร่งใสเที่ยงธรรม แล้วก็จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้มากที่สุดอย่างเท่าเทียมค่ะ ประชาชนก็สามารถศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้เพิ่มเติมนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote เพื่อเป็นการสร้างความพร้อมออกไปใช้สิทธิ์ได้อย่างมีคุณภาพ มีการเปิดตัวเพลงรณรงค์การเลือกตั้งด้วยนะคะ แล้วก็มีพรีเซนเตอร์การเลือกตั้งมีสปอตประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ยังย้ำถึงบัตรเลือกตั้งนะคะ บัตรแบ่งเขตสีม่วง บัญชีรายชื่อสีเขียวนะคะ จะได้ไม่สร้างความสับสนให้กับประชาชน แล้วก็ความปลอดภัยของบัตรไม่ต้องห่วงเรื่องบัตรปลอม เขามีรหัสที่จะเอาไว้ตรวจสอบนะคะ ฟังจากประธานกกต.ดูค่ะ
รับอย่างน้อยสามอย่าง ซึ่งคงไม่บอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเปิดได้ นะเพราะว่าสามอย่างเนี่ยไปแล้วเนี่ยถ้าบัตรอื่นพิมพ์แล้วมาแล้วไม่เหมือนกัน เราจะตรวจสอบทราบด้วยทันทีด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ส่วนการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของบัตรหลังจากพิมพ์แล้วเนี่ยบัตรก็จะเก็บอยู่ที่โรงพิมพ์ โดยอยู่ในห้องมั่นคง จะมีคนเฝ้าตลอดเวลารวมทั้งผู้แทนกกตด้วย มีกล้องวงจรปิดคอยติดตาม การนำบัตรออกจาก สถานที่พิมพ์ โดยไปรษณีย์ก็จะมีรถมั่นคงของไปรษณีย์มีรถตำรวจติดตาม มี tracking system มีเจ้าหน้าที่กกตร่วมไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่ว่า ตัวบัตรเองมีความมั่นคงไหมมีครับ และกระบวนการปกป้องคุ้มครองป้องกันบัตรมีครับ